ฮัลโหลพวกเบียร์ห้องไหนเยอะเยอะใจดูช็อปป่ะฮัลโหล อยากบ้าอยากบ้าอยากบ้าไอ้ดูช็อปเราสตาร์ราคาถูกแล้วไว้แล้วบอกตอนนี้ไอ้ดูช็อปคนเยอะมากนะครับไอ้ดูช็อปมีโปรโมชั่นฟรีไว้พวกเบียว
I found you, girl, I like being around you. Feel like Kanye, I'm bound to. Shawty, if you down, I'm down to.
สวัสดีครับผมบางอ้วนปากดำนะครับวันนี้ผมจะมาติมระบบในประเทศประเทศอะไรนะพี่
ไม่รู้เชี่ย
เออสาเหตุที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานนะครับก็คือว่าคอมกูกระโปงนะครับไอ้เหี้ยคอมโง่คอมง่อยไอ้เหี้ยคอมพิการไอ้เหี้ยเข้า FiveM ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้กระโปงนะครับคอมพิการนะครับเข้า FiveM ไม่ได้แล้วตอนนี้กูเพิ่งทำมานะครับไปดูเลยครับ
<laughs> ไปครับผม เนี่ยอันนี้เล่นดีๆนะครับผมไม่ไม่เต็มระบบเด้อ
เล่นดีๆนะครับ ยังไม่เต็มระบบนะครับผมจะมาสอนทุกคนฟาร์มมันนะครับ
คนเล่นกี่คนครับคนเล่นกี่คนครับ
อืม
อุ้ยสี่ร้อย
สี่ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคนครับ
โอ้ย โอ้ เหี้ย
แต่แต่แต่พวกเราไม่เลี้ยนไงคนคนเล่นไม่เกี่ยวนะพี่แม็กเพราะพวกเราไม่เลี้ยน
เต็มระบบ ใช่ครับ ก็เพิ่งไปดูคลิปคนคุกมาถ้าเกิดว่าติดติดคุกก็นั่นแหละคลิปคนคุกก็ช่วยได้
ก็ก็ก็เตรียมตัวแล้วครับขอบอกไว้ว่าพี่เอสลมเก้านะครับขอบคุณมากครับที่ให้ความรู้ของผมนะครับแต่ช่องเขาไม่รู้
<laughs> กินมาม่ายังไงให้อิ่มอ่ะ
ใช่ครับ ก็ผมฝึกเอาไว้ครับเผื่อเผื่อได้ <laughs> เผื่อโดนเขาตามล่าโอซีครับ
<laughs>
เฮ้ย พี่เดินดีๆดิ
เฮ้ยหาคนเข้าแก๊ง
เออโอเคไม่เขาก็ชนแม่งเลยครับ
เฮ้ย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 
รถมั้งเฮ้ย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 แม่
เฮ้ย เฮ้ยจะเถื่อนอย่างวะ
เมื่อกี้เห็นรถมอเตอร์ไซค์ปะ กูชอบมากเลยอะผู้ที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ มึงไปไหนอุ้ยรถมอเตอร์ไซค์มันแรง ไงพี่แม็ก พี่แม็กรถมอเตอร์ไซค์
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
เดี๋ยวพี่
มันเร็วจังอ่ะ
ไม่ไม่มันมันมันเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวของกูแบบท้าพายุเขาเรียกท้าพายุของกู
เลี้ยวขวา
อู้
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 อู้ อู้
อู้
เฮ้ย เห็นแล้วเสี้ยนเลยเฮีย
อู้
ไปลุยต่อเว้ย let's go let's go เช็ค FPS เฮีย อุ้ย อุ้ยเออมันยิงมันยิงมันยิงนะ
ไม่กลัว
อะไรอ่ะหน้าเวทีแอดมินได้
แม็ก แป๊บผมเล็งรถมอเตอร์ไซค์ก่อน
เฮ้ยกิจกรรมร้องเพลงหน้าเวทีเว้ยงุ่นกิจกรรมหน้าเวทีร้องเพลงไปดิไปดิ
จัดไปดิเว้ย จัด
<laughs> ไปร้องเพลงดิไปเปิดซาวด์แพดให้เขาฟัง
A few moments later.
อ่ามันไม่เกิดเนื้อเบาอยู่ ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
ไว้ไว้ไว้รถหายเลย
นมนมนมไปส่งพาวหน่อย
คือเมื่อกี้พี่ยายยิงผมพี่ไปไกลตีน หยอกพี่หยอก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 
ส่งสามหมื่น
อะไรนะ
เดี๋ยวจ้างไปส่ง
กี่บาท
สามหมื่น
ผมไม่เห็นแก่เงินนะเด็กโทษครับ
อุ้ยคนเต็มเลยดูดิ
อุ้ย
อุ้ยมึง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 เข้าไปในนี้ดีกว่า มึงโหลดโหลดเสียงโหลดเสียงตัดอ้อยอะคลิปล่าสุดอะรู้จักไอ้ดุยป่ะรู้จักไอ้ดุย
เออส่งมาส่งมา ส่งมาส่งมาส่งมา
<laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ส่งให้พี่พี่รู้จักไอ้ดุยชอบป่ะ
รู้จักไอ้ดุยเหรอ
เดี๋ยวกูส่งให้มันจะคิดว่าเป็นตัดอ้อยเว้ย
ขอโทษครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดไอ้งุน
ต้องสมัครที่ไหนพี่แม็ก
เดี๋ยวมึงมึงมึงอย่าเพิ่งพูดมึงอย่าเพิ่งพูดเอาโหลดคลิปก่อนไปโหลดคลิปก่อน
โอเคโอเค
One hour later.
ขโมยรถแล้วกัน
ขึ้นรถไอ้ที่นี่ได้ปะดูดิ
ไปนึง ไม่ได้ แม่หลุมเจาะ
แล้วรถมึงไปไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ
ไปนะขึ้นนี่นะขึ้นนี่นะขึ้นนี่นะ
พี่รู้จักไอ้ดุย
ไปเร็ว
พี่รู้จักไอ้ดุยช็อปปะ ขายพ่อเลย เมื่อกี้มันกำลังขายเลยพี่แม็ก
ขายพี่ขายเท่าไหร่ เลยอะเข้าไปในพงอะมันคงจะคิดว่าเป็นตัดอ้อยอะ
เปิดวงไมค์ตะโกนละ
เหี้ยพร้อมเต็มบบอะ
พี่รู้จักไอ้ดุยช็อปปะพี่รู้จักไอ้ดุยช็อปปะ พี่แม็กพี่แม็กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราไปไปตัดเสียงคลิปไปแบบมีแต่คำว่าไอ้ไอ้รู้จักไอ้ดุยช็อปปะรู้จักไอ้ดุยช็อปปะแบบเนี้ย เอาปะ
เออ เอาดิ
จะได้แบบเอาไปใช้กันอ่ะ จะได้พวกเราจะได้ปะปะปะนามไปตัดอ้อยอ่ะเอาเลยนะ มาคนดู
เปิดคลิปด้วยเปิดคลิปด้วยเปิดคลิปด้วยดิ
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยอย่าล้นดิอย่าล้นดิเฮ้ย
ฮัลโหลพี่รู้จักไอ้ดูช็อปป่ะ ฮัลโหลฮัลโหล รู้จักไอ้ดูช็อปไหมรู้จักไอ้ดูช็อปไหมฮัลโหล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  รู้จักไอ้ดูช็อปไหมฮัลโหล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 รู้จักไอ้ดูช็อปป่ะฮัลโหลไอ้พวกเมียห้องไหนเยอะเยอะใจดูช็อปป่ะฮัลโหล อยากบ้าอยากบ้าอยากบ้าไอ้ดูช็อปล็อกสตาร์ราคาถูกแล้วไว้แล้วบอกตอนนี้ไอ้ดูช็อปมาคนเยอะมากนะครับไอ้ดูช็อปมีโปรโมชั่นฟรีไว้พวกเบียว เวลาเจอกูได้แต่ไอ้ดูช็อปรู้จักไหมเอ้ยดูไปส่งด้วยส่งหน่อย ไปด้วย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 
เฮียแบง
พี่เพชรมันมีคนบอกว่าไอ้ตัดอ้อยไอ้ตัดอ้อย
I found you, girl, I like being around you. Feel like Kanye, I'm bound to. Shawty, if you down, I'm down to. Yeah, I found you, girl, I like being around you. Feel like Kanye, I'm bound to. Shawty, if you down, I'm down to. Yeah, high class, shawty so bad. Hella swag, she got all these bitches mad. See the type of girl a nigga wish he had. See the type that if you get it, you could buy.